สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะ ในที่สุดเราก็หลุดออกมาจาก Lethal Zone นะครับ มาเริ่ม DLC Heartland กันดีกว่านะครับ ก็ เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีด้วยกัน2ไทม์ไลน์นะครับ ไทม์ไลน์แรกเนี่ยที่ขึ้นมานะฮะก็คือ The Last Wilkerson นะครับ หรือ Wilkerson คนสุดท้ายนั่นเองนะฮะ ก็จะมีลาลิสนะครับ ผู้หญิงตรงกลางแล้วก็ Aunt ฟีนะฮะ คุณป้าฟีนะครับ ทั้งสองคนนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นป้าหลานกันนะครับ ก็คือฟิโอนาเดวิสแล้วก็ลาลิสเดวิสนะครับ ก็เนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยคือลาลิสจะต้องออกมาตามหาคุณพ่อที่เป็นคนในตระกูลของวิลเกอร์สันนะครับ ก็ ตระกูลนี้เนี่ยเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลในภาคแรกนะครับ ก็ถ้าใครเล่นเนี่ยก็น่าจะจำได้นะครับ แล้วก็ตระกูลนี้เนี่ย ทำตัวแบบกวนส้นตีนมากๆนะฮะ ก็ <laughs> อยากให้เล่นเดี๋ยวค่อยเล่านะครับ เดี๋ยวค่อยเล่าในตอนสรุปเนื้อเรื่องนะ สำหรับไทม์ไลน์นี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าคือถามว่าได้ลองเล่นไหมได้ลองนะครับ แล้วก็ ไม่รู้สึกว่าถ้าจะเอามาทำคอนเทนต์เนี่ยมันจะไม่ต่อเนื่องกับ The Network นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื้อเรื่องที่ผมจะเล่นนะครับ ผมจะเล่นเป็นในส่วนของ The Searching Team นะครับ ที่มี Quincy แล้วก็ Helena นะครับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยได้รับภารกิจให้ออกมาตามหา Raimundo Santos นะครับ ก็คือ มันเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับ The Network นะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับพื้นที่ใน map นี้โดยเฉพาะเลยนะฮะเพราะงั้น แน่นอนครับ ผมจะเล่น Quincy แล้วก็ Helena นั่นเองนะครับ ในส่วนเนื้อเรื่องของ Quincy แล้วก็ Helena นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอันนี้ก่อนนะ พื้นเพตัวละครของ 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ คือ Quincy เนี่ย เป็นนักโทษเก่านะครับ เพราะว่าไปทำการปล้นมานะครับ แล้วก็ติดคุกนะ ส่วนเฮเลนาเนี่ย เป็นตำรวจนะครับ เป็นตำรวจแบบตำรวจสาวเลยที่แบบเพิ่งรับตำแหน่งมาประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ย มาร่วมทีมกันนะครับ มาตามหาเรมุนโดซานโตนะครับ ซึ่ง ใน Trumbull Valley เนี่ย วิทยุอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ มันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนมันโดนบล็อกด้วยสิ่งสิ่งหนึ่งสักอย่างนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นไงนะ ส่วน skill ของควินซี่เนี่ยค่อนข้างออกไปทางสาย stealth นะครับ เพราะว่าเขาเป็น นักโทษเก่าที่ไปปล้นมานะครับ ก็มี skill พวกสะเดาะกลอน skill stealth อะไรพวกนี้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ส่วนเฮเลนาเนี่ยเป็นตำรวจก็จะมี skill gunslinging นะครับ ที่ ยิง snap หัวได้แล้วก็ police procedure นะครับ ที่จะช่วยในการ loot ของได้เขาเรียกว่าอะไร loot ของให้แบบ ไม่ stealth แตก 50%แล้วก็ เก็บ blood plague ไม่ใช่เก็บ blood plague เก็บ plague sample ได้เยอะมากขึ้น 50%นั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่า เนื้อเรื่อง Heartland เนี่ย มันจะน่ากินใจขนาดไหน และการที่ได้กลับมา Trumbull Valley เนี่ย มันจะ <laughs> ดึงความทรงจำอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างมาได้เยอะไหมนะครับ คือผมเล่นจบหลายรอบแล้วนะครับ เล่นจบหลายรอบแล้ว แต่ก็ คือผมยกให้เป็น map the best ที่สุดในใจของผมเลยนะ Trumbull Valley เนี่ย เพราะว่ามัน โห <laughs> ภาคแรกนี่คือเล่นบ่อยมากแล้วก็นานมากนะครับ เรียกได้ว่า คือจำได้ทุกซอกทุกมุมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรนะครับ ไปเราไปดูเลยดีกว่านะครับ ฮ่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นได้เริ่มออกมาจาก Lethal Zone สักทีนะครับ โอ้ย
Echo Actual, this is Echo 1.
Echo Actual นี่ Echo 1 ตอบด้วย
Do you copy? It's been 17 days since we received your last message,
ผ่านมา 17 วันแล้วหลังจากที่ได้รับข้อความล่าสุดนะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
and our situation continues to decline.
ยังคงแย่ขึ้นไปเรื่อยๆ ฉัน ขอกำลังเสริมมากกว่านี้หน่อย
I need more soldiers, Colonel, or this operation cannot succeed.
ท่านนายพล ภารกิจ นี้ จะไม่สำเร็จแน่ๆ
Echo Actual,
Echo Actual ตอบด้วย
please respond. Can anyone hear me?
มีใครได้ยินบ้าง เนี่ย มีใครอยู่ด้านนอกนะไหม
Is anyone out there?
<laughs> เสียงนี้นะครับ เป็นเสียงคนที่สำคัญมากๆในเนื้อเรื่องตรงนี้นะ เพราะงั้น เดี๋ยวค่อยพูด <laughs> ยังไม่อยากสปอยอะไรมากนะครับ มาแล้วครับ คิดถึงจังเลย บรรยากาศแบบนี้
So this is Trumbull Valley.
เอาแหละ เนี่ยแหละ Trumbull Valley
Look around, kid.
ดูรอบๆนะไอ้ หนู
This is where it all started.
เนี่ยแหละ ทุก อย่างเริ่มต้นจากที่นี่
That's not actually true.
ไม่จริงหรอก
The outbreak started all over.
ลุง โรคระบาดแม่งเริ่มไปทั่วโลก
Everybody knows that.
เนี่ยแหละ
I meant the network.
คือกูหมายถึง The Network โว้ย
Lily's time here inspired the whole damn idea.
ลิลลี่เนี่ย คือเริ่มจากที่นี่ต่างหาก
We should get moving.
ไปเถอะเอา
No telling what's rolling around out here.
ไปเลย ไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้า เอาแหละครับเนี่ยแหละฮะ Trumbull Valley นะครับ โอ้โห <laughs> คือตอนที่เข้ามาเล่นครั้งแรกเนี่ยคือ สังเกตได้เลยนะ อย่างแรกคือ map เนี่ย มันโดนตัดไปในส่วนด้านบนนะครับ คือเนี่ยด้านล่างนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า The Marshall นะครับ เป็นเมืองที่ชื่อว่า Marshall นะ ส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ย ด้านขวานะฮะ ด้านขวาก่อนนะ เนี่ยตรงนี้นะฮะ มันคือ Mount Tanner นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยFairfield นะครับ เป็นสถานที่ที่ คือภาคแรกเนี่ยมันไปได้นะครับ แต่ภาค2เนี่ยมันไปไม่ได้นะฮะ ตัวละครของเรานะครับ Quincy Maxwell นะฮะ ก็นักโทษนะครับ ไปปล้น ออฟฟิศมานะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเก่าเกมนะครับ เป็นเสือร้าย เสือเฒ่านะครับ ก็ คือไม่ธรรมดานะคนนี้ไม่ธรรมดานะ เก่งอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่เลยนะ แล้วก็อีกคนนึงนะครับ เฮเลนานะ น้องคนนี้เนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็เหมือนจะเป็นผู้ช่วยนายอำเภอนะครับ Small Town Deputy นะ ก็ ถามว่าเก่งไหม คือ นิสัยของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะร่าเริงนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ระวังตัวในบางจังหวะนะครับ ดูจาก dialogue ที่ผมจำได้นะ ก็ คือ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ขัดแย้งกันดีที่ควินซี่เนี่ยออกแนวแบบ เจนโลกแล้วนะครับ คือเก่าเกมมากๆนะ ส่วน ด้านขวาเนี่ยเป็นเด็กสาวที่อ่อนต่อโลกนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ว่าเสือกเป็นตำรวจอีกคนนึงเสือกเป็นในนี่นะ นักโทษนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่านะครับ เอา ชุดสูทเดียวไม่อะคือ แหวกแนวไปเลยดีไหมแบบ ใส่เป็นชุดทหารดีกว่า ชุดทหารดีกว่านะครับ เอาพลาง desert ดีกว่านะ เออ Planet Desert ดีกว่า โอเค เอาให้ทั้งคู่เป็น Planet Desert เลยครับ นี่นะฮะ <laughs> เหมือนแบบทีมค้นหาไง เชี่ยมันต้องแต่งตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ดิวะ เราเป็นทีมค้นหาเลยนะเว้ย หมวกไม่หมวกนี้ดีกว่า ไหมพรมนะครับ มา โอเค พร้อมเลยครับ เอาแหละ ตรงสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะของ quest นี้นะครับ ก็ ถ้าลองหันไปดูข้างหลังนะฮะ คือข้างหลังเนี่ยมันเป็นทางตันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าควินซี่กับเฮเลนาเนี่ยเดินมาได้ไงนะ <laughs> คือภาคแรกก็ไม่มีทางไปต่อนะครับ ตรงนี้มันก็พอมาภาค2เนี่ยมันก็ไม่รู้โผล่มาจากไหนนะฮะ แปลกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีซอมบี้ตัวหนึ่งนะฮะ Feral นะครับ Feral อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งนะฮะ Blood Plague นะครับ
Wait.
เฮเลนาบอกว่าเฮ้ยลุงใจเย็น
You see that?
เห็นเปล่า
I do, and I don't like it.
เออ เห็นแล้ว แล้วกูก็ไม่ชอบ ด้วย
Here it comes!
มาแล้ว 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 เร็วๆเออ เออ
Aim for its head!
เออ
Is that what ferals are like around here?
โอเค เฮเลนาบอกว่านี่ Feral เป็นแบบนี้ทุกตัวเลยหรือไงเนี่ยแถวเนี้ย
What, you were expecting a picnic?
ควินซี่บอกนี่คิดว่ามาเดิน เล่นอยู่ไงเนี่ย
Toughen up, kid.
<laughs>
Now stay close.
มีสติหน่อยไอ้หนูเอาแหละ
We gotta find some help before we can start looking for Santos.
อยู่ใกล้ๆเขาไว้เราต้องหาความช่วยเหลือ เราจะได้เริ่มตามหาซานโตสได้ ทันทีนะ
That's just what I was thinking.
โอเคค่ะ โอเค โอเค โย่จัดการ Blood Feral ได้เจ๋งมากเลยนี่ รู้ไหม ไอเวนนั่นน่ะแม่งเดินอยู่ แถวนี้ บ่อยเลยนะ
This guy might know Ray Santos?
นี่ลุงคิดว่าคนนั้นจะ รู้จักเรซานโตส
Only one way to find out.
ไหม แหมก็ต้องไปคุยก่อนสิ <laughs> โอเคครับ มา เราเจอความช่วยเหลือแรกนะครับ
Haven't seen that face before.
ฮัลโหล
Well, I know everybody in this valley.
ไม่เคยเห็นหน้าคนนี้ เลย ผมรู้จักทุก คนใน
You're not from around here, are you?
ที่นี่ดีนะ ไม่ได้มาจากที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
No. Came here looking for somebody.
เออ ไม่ได้มา เรามาตามหาคนคนหนึ่ง อยู่น่ะ
Tell you what, if you help me out,
โอเค ถ้างั้นนี่นะ
I can probably point you in the right direction.
ช่วย ผมสิแล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ข้อมูลแล้วกันนะ
Look, I'm trying to take back my home from the zombies that kill all my friends.
มาลิกนะครับบอกว่า
Will you help me?
คือ อ๋อ ซอมบี้ไปฆ่าเพื่อนของเขานะครับ
Excellent.
แล้วก็
Let's go fuck some shit up.
ช่วยเอาบ้านเขามาคืนได้ไหม
Hey, kid. I want you to be careful, okay?
ช่วยไป เอามาคืนแล้ววะ ช่วยไปตีซอมบี้ที่
Oh, please.
บุกบ้านเก่า
I think I can handle a few zombies.
ของเขาเนี่ยคืนมาได้ไหม โอเค
Shit, that was loud.
โอเค โอเค นะครับ อันนี้คือเป็นเพื่อนคนแรกนะฮะที่เราเจอใน Trumbull Valley นะครับ ก็ชื่อมาลิกนะครับ ถามว่าเป็นตัวละครจากภาคแรกไหมเนี่ย ไม่ใช่นะฮะ แต่ฟังจาก dialogue ตะกี้เนี่ยคือ อุ้ยมีโน้ตด้วย โน้ตอะไรAerial Duty 9 Network Beef Create 1 2 3อ๋อ Quest มันกระดาษเฉยๆมีอันนี้อะไร To do this weekend week front yard ask Tom to clear อ๋อ เป็นโน้ตเล่นๆเฉยๆไม่ได้มีเกี่ยวในเรื่องนะครับ แต่เอามา <laughs> ผมจะเก็บโน้ตให้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็เอามา analyze ทุกอย่างนะครับ ไอ้โน้ตตะกี้นี่มันก็แค่แบบโน้ต NPC ใน เกมที่แบบเฉยๆอย่างเงี้ยของเต็มเดียว
I can't carry that much.
มันมีกล่องอยู่หลังบ้านนี่หว่า ใช่ใช่ใช่ ไหน อ้าว เฮ้ย ปกติมันต้องกดได้นี่ แถวนี้มันต้องกดเป็นล็อกเกอร์ได้นี่ ทำไมมันไม่ได้วะอ้าวถ้างั้น เฮเลน่าลุงฝากของหน่อย <laughs> เอาไป พอดีของเต็มน่ะ
Let's see what we've got in here.
เข้าไปรู้กันครับ คือรู้ทั้งหมดนะ คือมัน Supply ตอนแรกเนี่ยคือทุกอย่างติดศูนย์หมดเลยนะครับ เพราะงั้นอะไรที่เก็บได้เนี่ยเก็บมาให้หมดเลยนะครับ ใน Heartland เนี่ยคือมันไม่ใช่โหมด Lethal Zone นะ แต่ซอมบี้ทุกตัวเนี่ยเป็นซอมบี้ Blood Plague หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวธรรมดาไปจนถึงตัว
Next time.
Freak นะครับ พวก Bloater Screamer Feral Juggernaut นะครับ แล้วก็ ใน map นี้นะฮะ
No more in sight.
ไม่มี ซอมบี้ที่เป็นซอมบี้ธรรมดานะครับ
Let's make the most of it.
มี Blood Plague ล้วนๆเลยนะฮะ เพราะงั้น อย่าทำเป็นเล่นนะครับ <laughs> คือถ้าซอมบี้บุกมาเยอะเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อตายได้นะครับ เพราะงั้น ภาคนี้นะครับไม่ใช่ภาคนี้สิ
I could actually use this.
DLC นี้นะครับ ต้องเก็บ Blood Plague sample ให้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ทำ Blood Plague cure ตุนเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า มันมีซอมบี้ธรรมดาเลยนะครับ มีซอมบี้ Blood Plague เท่านั้นนะฮะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ย มันมีเหตุผล <laughs> มันมีเหตุผลนะครับ แต่ใครที่เล่นมาแล้วเนี่ยอาจ จะรู้แล้วนะฮะว่าเหตุผลคืออะไรนะครับ แต่ ยังไม่ spoil นะครับอย่า
Trumbull Valley used to be a nice place, if you could believe that.
spoil กันนะฮะ มาริบอกว่า Trumbull Valley เนี่ยเคยเป็นที่ที่สวย นะโห
When we were kids, our folks would take us up to Mount Tanner for the weekend.
เชื่อหรือเปล่าเนี่ย ตอนที่ผมยังเป็นเด็กๆนะ คือทุกคนเนี่ย มักจะขึ้นไปที่ ภูเขาเทรนเนอร์กันตลอดเลย
We've actually heard a lot of stories about the valley.
เฮน่าบอกว่าก็เคยได้ยินว่า
Sounds like a paradise.
ที่นี่เนี่ยเหมือนสวรรค์เลย แหละค
There's no such thing as a paradise anymore.
วี นซี่บอกว่า ตอนนี้ใน สวรรค์แม่งกลายเป็นนรกแล้ว
People need to get used to that.
ชินซะ
Okay, that's the place.
เอาแหละมาถึงแล้วครับตรงนี้
That's your home?
นี่เหรอบ้านมึง
Yeah, and my friends are probably still shambling around inside.
<laughs> ใช่ ผมแล้วก็เพื่อนๆอยู่ในบ้านนี้นะ แล้วก็เพื่อนๆผมตอนนี้
Right.
น่าจะกลายเป็น
So let's go take your home back, huh?
ซอมบี้เดินอยู่ในนั้นแล้ว โอเค สถานที่นี้ครับ ชื่อ Jurassic Junction นะฮะ เป็น คือถ้าในภาคแรกเนี่ยมันคือพื้นที่ที่เหมือนกับสวนสนุกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็เป็น gas station นะฮะ ถามว่า คอนเซปต์ของมันเนี่ยคือเป็นไดโนเสาร์นะครับ เนี่ยตรงกลางเนี่ยก็มี T-Rex นะฮะ ด้านหน้าก็มี อะไรวะ Pterodon วะไอตัวบินบินอ่ะจำไม่ได้นะฮะ <laughs> ก็นะฮะ มัน ในภาคแรกเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถเอามาเป็นบ้านได้นะครับ แต่ภาค2เนี่ย มันจะเป็นบ้านของเราไปจนจบเกมนะครับ ไม่สามารถย้ายบ้านได้นะ ภาคแรกเนี่ยคือ เราย้ายบ้านได้หลายบ้านนะครับ แล้วก็ในภาค2เนี่ย มันจำกัดให้เราอยู่แค่ Jurassic Junction นะครับ เป็น map ไม่ใช่ map เป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในภาคแรกมันมีบ้านใหญ่ที่ชื่อ อะไรวะ Schneider Warehouse มั้งครับ เป็นที่เก็บของของ บริษัท Schneider มั้ง ซึ่งอยู่ที่เมืองมาเชลนะครับ บ้านนั้นใหญ่สุดแล้ว แต่ เราไปอยู่ไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ มันไอ้เหี้ยนี่ มันไปอยู่ไม่ได้นะครับ ซึ่ง ผมลองขับรถไปดูแล้วนะ ในหลายรอบเลยครับ มันไปอยู่ไม่ได้นะตั้งแต่รอบแรกแล้ว เพราะงั้น เราไม่สามารถย้ายบ้านได้นะครับ ใน DLC Heartland นะ เราจะเป็นที่ต้องอยู่ที่ Jurassic Junction ไปจนจบเกมนั่นเองนะครับ แต่ถามว่ามันแย่ไหม ไม่แย่นะ คือ มันที่นี่มันค่อนข้างสันโดษนะครับ แล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยคือมันไกลจากที่อื่นหน่อย แต่ ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับ นั่นไม่ใช่ปัญหานะ โอเค มาริบอกว่าขอบคุณมากที่ช่วยนะ คือเพื่อนผมเนี่ยก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก แต่ อย่างน้อยเนี่ยก็ไปสู่ สุคตินะ
Welcome to stay here as long as you
พวกคุณสองคนเนี่ยสามารถอยู่ที่นี่ได้ เท่าไหร่ก็ได้เลยนะ นานเท่าไหร่ก็ได้
We're all in this together, right?
ควินซี่บอกว่าดีใจที่ช่วยนะต้องทำงานกันเป็นทีมแล้วแหละ โอเค อุ้ยมีโน้ตด้วย
That's pretty heavy.
Note found on dead body เขียนบอกว่าแถวสุดท้ายนั้นโดนขีดฆ่าออกไป เจน อยากให้รู้ไว้ว่า เจนควรจะรู้นะ เฮ้เจน เป็นไงบ้าง
I had all these big plans for our gardens before the zombies showed up.
ฉันไม่คิดว่าต้อง มารู้สึกอะไรแบบนี้อีก เจน ฉันอยาก พูดอะไรบางอย่างก่อนที่มัน จะสายเกินไป
Maybe I can get back to it.
อะไรวะ จะสื่ออะไร หมายความว่าอย่างไร จดหมายบอกรักเหรอ อ๋อเหรอ เป็นไปได้เหมือนกัน <laughs> เป็นไปได้เหมือนกัน แต่อ่านไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรสักอย่างเลยครับ เหมือนคนกำลังแบบ คือ อา เออา อู อา เออ อา อย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค ไหน มันมีอีกศพหนึ่งไม่ใช่เหรอ นี่เอง โอเค ไหน โอ้ มีโน้ตด้วย
We've let our supply of cure run low.
โน้ต
That's not a good idea.
อ่ะ quest ควินซี่บอกว่าเราปล่อยให้ยาเนี่ยน้อยแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเลย เพราะงั้น blood plague ในที่นี้เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเกินมือพวกเราไปหน่อย เราควรจะเก็บ blood plague sample เอาไว้นะ โอเค โน้ตนี้ของเจนนะ อ๋อ คนนี้คือเจนเหรอ บอกว่าไม่ได้ยินเสียงเรดิโอที่เกี่ยวกับทเวนเลยนะ สักพักหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าเขายังอยู่กับ The Network หรือเปล่า แต่มาคิดดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ยินเรดิโอจากใครเลยมาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ก็ควรจะกังวลไว้นะ แต่ตอนนี้นะคือต้องพยายามสร้างกำแพง ให้มันเสร็จซะก่อน นั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าที่จะมานั่งฟัง เรดิโออะไรปัญญาอ่อนแบบนั้น โอเค โอเค นี่คือบ้านของเรานะฮะ Jurassic Junction นะครับ ก็ ผมจะเอาเขาเรียกว่าซ่อมกำแพงก่อน แล้วก็ซ่อมที่เก็บน้ำมันนะครับ ก็เพื่อที่จะเอาเป็น เขาเรียกว่าอะไร คือพอซ่อมเสร็จปุ๊บ มันจะได้น้ำมันมาใช้นะครับ ก็เอาไปเติมรถนะ คือตอนนี้รถหายากนะครับ มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก แต่ คือ มัน supply ในช่วงแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ เห็นไหมฮะ คือบ้านเราเนี่ยแบบ น้อยมากๆนะครับ ด้านบนก็เนี่ยนะฮะ ความสงบสุขในภาคแรกเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ <laughs> คือสถานที่ตรงนี้เนี่ยในภาคแรกคือมันสันโดษมากๆ บวกกับ บรรยากาศในภาคแรกเนี่ยคือแม่งเหงาสัสๆเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะฮะ เพราะงั้น พอมาในภาค2เนี่ยคือมันปรับโทนสีอะไรเนี่ยค่อนข้างโอเคนะฮะ ก็ถือว่า สวยงามนะฮะ สวยงาม อันนี้บาลิกนะครับ ก็เคยประสบอุบัติเหตุตอนเล่นสกีนะ ทำให้แบกของได้น้อยลง 15 เหรอ โอเค แล้วก็มี skill farming นะครับ ไอ้ skill พวกนี้เนี่ยเป็น skill พิเศษนะครับ เป็น skill พิเศษเฉพาะ DLC Heartland เท่านั้นนะ พวก Police Procedure ของ Helena เนี่ย แล้วก็ Weapon Smithing ของ Quincy แล้วก็มาลีตะเกียนั่นคืออะไรวะ อ่านไม่ทัน Substance Farming มั้งครับ จำไม่ได้นะ ก็ skill พิเศษนะครับ เฉพาะ DLC นี้เท่านั้น ถามว่าเอาไปเล่นในโหมดธรรมดาได้ไหม ไม่ได้นะฮะ ไม่มีหนังสือของชนิดนั้น Rare Skill Trader ก็ไม่มีนะครับ Red Talon ก็ไม่มีนะครับ เพราะงั้นถ้าจะเล่นถ้าอยากได้ skill นี้นะ ต้องเล่นแค่ DLC Heartland เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวละครจาก DLC Heartland เนี่ย เราไม่สามารถเอาไปเล่นในโหมด อื่นได้นะครับคือเล่นจบในเรื่องนี้ปุ๊บ
Heading out. Everybody stay safe.
คือเป็นการเซียเป็นเซียอะไรล่ะ เป็นการเคลียร์แบบ มันเขาเรียกว่าอะไร one shot เท่านั้นนะครับ คือเล่นจบปุ๊บเคลียร์ปุ๊บเล่น save ใหม่เท่านั้นนะฮะ หรือว่าถ้าจะเล่นใหม่เนี่ย แล้วมี save เก่าที่เล่นค้างไว้อยู่นะ มันจะเป็นการเคลียร์ save เก่าออกไปเลยนะครับ เพราะงั้น ไม่มีทางที่จะเอาของจาก DLC นี้ออกไปเล่น DLC เอ้ยไม่ใช่ ออกไปเล่นในโหมด ธรรมดานะครับไม่มี
Ooh, that right there might not be junk.
ทางเลยนะฮะ แวบตัดจบไปละครไทยเจอใน part หน้าจ้ะบ๊ายบาย ฮ่าฮ่า